พี่น้องมาเบิ่งเห็ดซอยกันแน่บาดนี่เต็มขอนเลยเห็ดสุดโปรดพี่น้อง นี่วันนี้ทำงาน ทำงานป่าด้านด้านหน้า นี่ เบิ่งพี่น้องคอยเฮ็ดงานเบิดมือมือนี่พี่น้องเอ้ยนี่นี่ ทำความสะอาดนี่ทำความสะอาดป่านี่ พื้นแรกเนี่ย <coughs> เราจะทำเป็นสวนผลไม้พี่น้อง ก็เลยมาทำงานตรงนี้วันนี้เผอิญว่า มาเจอเห็ดค่ะ โพดพ่อบอกหม้อบอกโกพี่น้องเต็มขอนมั้งเนี่ย เห็ดโปรดคอยเด้อนี่พี่น้อง เห็ดที่คอยชื่นชอบที่สุดนะ ก็ไม่ที่สุดเราก็ชอบทุกเห็ดแหละแต่พูดถึงว่าคอยมากหลายหลายมันแสบพี่น้อง อืม พูดนะเต็มขอนเลย เห็ดนี่มันซื้อว่าเห็ด เห็ดรอยเปื้อนพี่น้องเบิ่งตามช่องน้องทายาเด้อพี่น้องเด้อมันซื้อว่าเห็ด เห็ดรอยเปื้อนว่าสั่นที่ชื่อนี้มันก็สมชื่อมันพี่น้องเพราะว่า ถ้าเราแตะหรือสัมผัสนี่มันจะอ่อนๆอยู่นะพี่น้องเพราะว่าข่อยสัมผัสมันมั้งเนี่ยไหนมา นั่นนั่นนั่น ถ้าเราสัมผัสมัน มันจะไอ้นั่นมันจะเป็นรอยดำ ถ้าถูกไม้หรือถูกอะไรก็ช่างนะมันจะเป็นรอยดำขึ้นมานะพี่น้องนะ ปาดโผดโพพี่น้องข่อยกสิซอกเปิดออกมาแล้วว่าพุ่นนะ เก็บขอนไม้ออกเนาะเห็นแล้วปานว่าสิซอกมันเนี่ยเป้ย โพดโพบ่พี่น้องพุ่นนะ อือ เต็มขอน เป็นเห็ดที่ค่อยชื่นชอบมาก พี่น้องค่อยก็ดีใจแล้วเนาะโอ้ยพี่พี่พี่ขอนหนึ่งพี่น้อง มันคือมาถาให้ข่อยดอกใหญ่บังเอิญปกติบ่ได้มาได้นี่พี่น้องปกติฉันไม่ได้มาป่าพื้นนี้นะ อืม อันนี้ก็กำลังเกิดขึ้นนี่อันนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ เห็นบ่ก็สิดอกใหญ่ก็เก่านี่เห็นมอมองนี่ อืมเขากำลังจะดอกใหญ่ แล้วเราจะทำการตัด เราจะเอาไปต้มพี่น้องต้มแล้วมันจะนิ่มๆเนาะ แล้วเราก็จะเอาไปอันนั้น คอยจะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้พี่น้องอืม แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็ซุปกิน พุ่นน่ะ จะมันดีใจหลายพุ่นน่ะป้าดอ่ะท่าใกล้ๆกันนะ พุ่นน่ะเต็มขอนเลย นี่แหละแซ่บคักมันแล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องแต่ว่าข่อยนี่มักคักเห็ดอัน ขอยขอตั้งชื่อมันว่าเห็ดบดฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อเออข่อยตั้งเอาเองข่อยนี่แหละ บ่แม่นเห็ดกระด้างเด้เห็ดบดพี่น้องเพราะว่ามันเนื้ออ่อนเนาะ เห็ดกระด้างก็คือเห็ดกระด้างแต่ว่าอันนี้เห็ดบดว่ะ ย มันนุ่มเนาะก็ก็สิว่าเออบ่บุ่มนุ่มๆยังนุ่มๆอยู่พี่น้อง บัดนี้ข่อยก็สิฟักฟักฟักแล้วข่อยก็สิต้มแล้วก็สิอัดช่องฟรีซไว้ เมื่อนั้นก็เอาออกมาซุปกินพี่น้องแซ่บแซ่บแล้วมีมาดามมีมาดามคนหนึ่ง แกอยู่สวิตคือว่าแกอยู่มา ฉันอยู่มายี่สิบปีพะนะ ฉันกินเห็ดอันนี้แหละแซ่บคักพันชอบหลายว่าสัน กินโลดแซ่บคักเจ้าคือโชคดีแท้เจ้าคือได้หลายแท้ว่าสันเออแสดงว่ามีคนมักคือเฮาอยู่ตัวนี้พี่น้อง เนาะ ของแซ่บอยู่ขึ้นอยู่กับผู้มักอีหลีพี่น้องข่อยนี่บ่ดีใจหลาย ข่อยพ่อเห็ดข่อยมักเนาะปกติเฮาก็ซื้อเห็ดอย่างอื่นมาเฮาก็ซุปอยู่แล้วมันบอกพี่น้องบ้านนี้ก็ถือทางมันแล้วมาซุปใส่ป่นพี่น้อง ซุปใส่ป่นใส่อัน เขาเรียกอะไรล่ะป่นไอ้ ป่นปลาทูจังซี่นะพี่น้องแซ่บก็ยังเออล่ะ ยุ่งคือเป็นหายแต่ขอไปเอาสเปรย์ก่อนนะพี่น้อง ถอยหลังก่อนเออมันสิอันเดี๋ยวสิบ่เห็นเห็ด เพิ่นสิว่าโมเขาสิว่าให้เอา โมสิว่าแม่เฒ่าอันนี้มาอันไทยเห็ดกับบ่ไทยเห็ดให้เบิ่งสิว่า เอออะ บ่ได้เอาถุงมือมานำซ้ำอือ นี่ให้เบิ่งนี่ นี่พูนมองพุ่นเขาไป ทำงานอยู่ข้างหน้าพุ่นพี่น้องพุ่นน่ะติดถนนพุ่นน่ะ เออ นี่พื้นแรกนี่สิ้นสุดตรงนี้นี่เห็นบ่แล้วต่อไปพื้นที่สองก็ติดถนนนั่นน่ะ อืม หายกักยุ่ง สีดสเปรย์แล้วพี่น้องเออ อืม หายโพดหายโพดดอกเว้ย โพดพ่อบอกม่อบอกโก สีดสเปรย์แล้วพี่น้องมาที่นี่เว้าต่อ อืมสิสิตัดต่อ มาตัดเห็ดกันบัดนี้ ฝนก็สิตกห้องบึมบั่มบึมบั่มอยู่ ข่อยสิฟ้าตัดเห็ดข่อยก่อน ก็ก่อนนี่ก่อนดอก มองใดมีเห็ดออกบ่มองนั่นมุนอุ้ยปุ้ยก็ซะว่าแม่นอีหลีบ่ะ นี่เอาเอา อืม มันบ่ทันได้ดอกใหญ่ปานใดแต่ข่อยเอามาโดดนี่ ข่อยมาซูนมันก่อนน่ะแหม่ อืม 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 อันที่จริงมันก็สิอันดอกใหญ่ไปอยู่ได้แต่ว่าข่อยมาซูนมันมัน มันดำแล้วก็เลยต้องเอา อืม ห้อยเหอะนั่นน่ะนะกองไม้น่ะเอากองไม้ลากเข้าไปมันก็เลย อาจจะช้ำนั่นแหละนี่ โอ้ย เอาหอดฐานมันผลบเดี๋ยวนี้ อือฮึ กดแกดกดแกดอยู่นี่เห็นบ่ งามอยู่พุ่นน่ะโอ้พุ่นน่ะเอา ผัดก็แซ่บเด้อพี่น้องผัดใส่หมู ผัดใส่หมูสับนี่แซ่บได้อะ อืม มันสิเป็นลักษณะนี่แหละเนื้อคือเนื้อไก่นี่แหละพี่น้องนี่เห็นไหม เนื้อเขาจะเหมือนเนื้อไก่นะเห็นบ่พุ่นน่ะ โอ้ยงามค่ะพุ่นน่ะ แซ่บก็แล้วกันละพี่น้องอืม มันแล้วแต่ผู้มัก พ่อใหญ่นั่นมาเห็นเนาะโอ้ ห้องไว้ว่าอยู่ป้าดที่โทรมาหลายค่ะแถวว่าซั่น อัน พ่อใหญ่ข่อยเนี่ยนะเพิ่นมาเบิ่งว่า ป้าโทษเจ้าก็มาพ้อเอาถ้าข่อยบ่เฮ็ดงานมื้อนี่ข่อยก็บ่มาพ้อดอกซั่นดอกเฮ็ด เฮ็ดเลาะนี่นะพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่เบิ่งงานข่อยก็ต้องเฮ็ดอีกเด้อนี่อันพวกอันเอาเหยาะอันแหยเห็นบ่นี่ เขาเรียกอะไรแหละไอ้ไอ้เหอะนี่ข่อยก็ต้องเอามาสุมใส่กอไม้จังซี่นะเพราะว่าเฮาบ่มีหม่องถิ่ม เฮาจังบ่เสียเวลาเพราะว่า แล้วก็ทิ้งหน้าที่ของเรานี่แล้วก็ทิ้งไปแม่มเลยเนาะเอาเขาเงาสะเดานี่พี่น้อง เอาไว้ตรงเงาสะเดานี่แม่เออ สะเดาใหญ่ต้นบักใหญ่หนึ่งพุ่นนะ เบิ่งข่อยก็อ้อมหัวเอาเจาะไอ้เจ๊ตามภาษาข่อยพี่น้อง พ่อใหญ่ว่าเจ้าอยากเฮ็ดหยังเจ้าก็เฮ็ดโลด <laughs> แม่ใหญ่พี่บ่าว่าซั่นเอออยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดว่าซั่นเจ้าอืม แล้วก็บ่ว่า <laughs> เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดนำเรา เราค้าน <laughs> เราบ่มาย่างเฮ็ดอันในป่าคือข่อยดอกข่อยนี่ เราสิใส่รถแทรกเตอร์อย่างเดียวข่อยก็ว่าอย่าเฟิ่มอย่ามาแตะเจ้าเพิ่นบ่ให้ข่อยแตะเพิ่นเด้ค่ะซั่นเจ้าก็อย่ามาแตะของข่อยคือกันค่ะบ่ต้องมาใส่แทรกเตอร์เพราะว่าของข่อยข่อยพยายามเก็บกวาดให้สะอาดที่สุดนี่ข่อยก็จะเอาออกหัวนี่ข่อยเนี่ยแหละเป็นคนเอามาใส่ข่อยสิม้างเอาอีก พอเฮ็ดหัวเสร็จแล้วข่อยก็สิม้างม้างเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดม้างนั่นแหละข่อยก็เป็นนิสัยนี่แหละพี่น้อง ข่อยก็บ่เต็มคือเพิ่นว่าล่ะอืม อืม พุ่นน่ะเนาะปูนพุ่นน่ะ พื้นพุ่นพุ่นน่ะของพ่อใหญ่เด้อพี่น้อง ของพ่อใหญ่ให้เราเอาพุ่นเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาไว้ให้เอาไว้ให้กวางเธออย่ามาตัดต้นไม้ฉันอีกนะ เอออย่าไปทำอะไรของฉันนะพระสัน เมื่อนั้นพ่ออยู่พูนเนาะพี่น้องเฮ็ดอันนี้ล่ะพ่ออยู่น้ำตอไหมมันเขาจะเกิดในลักษณะแบบ ฝนตกแล้วกับมันซุ่มซื่นตอไม้ใหญ่ที่ตายนานแล้วอะไรเงี้ย เออนี่เห็นไหม ตอใหญ่ตอใหญ่ที่ตายนานแล้ว อืมโอ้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  พ่ออีแม่ หัวคัก หัวกัน นะ งามค่ะ เพิ่นได้ของมักเพิ่นก็หัวแล้ว หัวสะอุกสะอุยอันนี้ จงให้ไว้ให้มันใหญ่บ่วะ มันยังบ่ใหญ่ปานใด มันก็สิบานนะบ่ อ๋อสมสิเกิดมาใหม่ก็มีแล้วนี่ เก็บไว้บ่เอาเบิด เห็นบ่ อืมมันกำลังสิเกิดอินก็สิมีอยู่ เอออีตัวนี้แก่แล้วนี่ดอกนี่อืมแต่ดอกอื่นๆยังบ่ทันได้แก่ ดอกอื่นๆน่ะเป็นรอยเปื้อนเฉยๆพี่น้องถ้าผู้ใดดูฟักน่ะข่อยเนี่ยนะสิฟักกิน ฟักฟักเข้าตู้เย็นไว้นะพี่น้อง แต่ตอนที่เราเก็บเขาเนี่ยเขายังอ่อนโยนอยู่นะ เขายังแสบอยู่พี่น้องโอ้ยข่อย โชคดีครับ โชคดีตัวเองที่มาพอนะถ้าพอถ้าก็นี่มันก็สิเฒ่าแล้วนะ